หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านแดนสวรรค์เจ้า หมู่บ้านแดนสวรรค์ก็จะอยู่ในอำเภอเซโปนค่ะ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายแล้วอ่าแล้วทีนี้หน้าด่านลาวด่านลาวก็จะตั้งขึ้นมาสร้างขึ้นมาเป็นอ่าเลยก็เลยเอาชื่อด่านชื่อด่านค่ะชื่อด่านก็คือด่านแดนสวรรค์ค่ะ ด่านแดนสวรรค์ก็เป็นชื่อของหมู่บ้านนี้ด้วยเนาะก็เลยเอามาตั้งชื่อด่านค่ะ เป็นด่านแดนสวรรค์ซึ่งตั้งอยู่บ้านแดนสวรรค์เนาะอ่าส่วนด่านที่เวียดนามค่ะ เป็นด่านลาวบาวค่ะลาวกับเวียดนามค่ะจะเชื่อมกันด้วยแผ่นดินเนาะจ้ะเนาะรอบนี้คือบ่ได้ข้ามสะพานค่ะ ก็จะพอพอเสร็จเอกสารหน้าด่านลาวปุ๊บก็ขับรถข้ามไปอีกไม่กี่กิโลค่ะ ก็ถึงซุ้มประตูค่ะ ประตูใหญ่ประตูใหญ่เนาะประตูใหญ่หลวงใหญ่แห้งเนาะประตูเข้าเมืองเวียดนามเนาะจ้ะเนาะอ่ามาถึงนี้แล้วก็จะสังเกตเห็นรถบรรทุกค่ะ เยอะมากค่ะ เพราะว่าจะเป็นสถานที่ไว้รอเปลี่ยนรถค่ะอ่าเนาะส่วนรถของเวียดนามก็คือจะสามารถขับเข้ามาประเทศไทยประเทศลาวได้เนาะเจ้าเนาะซึ่งจะขับไปไทยบ่ได้เนาะก็จะแถวแถวหน้าด่านเหมือนกันค่ะ ก็จะมีจุดเปลี่ยนรถค่ะ เปลี่ยนหัวอ่าเปลี่ยนบรรทุกข้างหลังนี่แหละค่ะ เปลี่ยนออกไปเนาะค่ะเนาะอ่าจะสังเกตเห็นรถจะออกโอ้ยตั้งแต่เช้าพู้นเลยค่ะ แต่เช้าจนถึงกลัวด่านจะปิดพู้นแหล้วเนาะด่านปิดนี่สิบโมงเนาะค่ะเนาะอ่าสิบโมงสักสี่ทุ่มค่ะ แต่ละด่านก็จะปิดเท่าๆกันเนาะจ้ะเนาะอ่ามาถึงนี้แล้วเนาะการทำงานของไกด์ลาวก็จะใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วเนาะจ้ะเนาะขอถือโอกาสนี้เนาะค่ะกราบลาทุกๆท่านเนาะเจ้าเนาะให้ทุกๆท่านเที่ยวม่วนๆเนาะแล้วเจอกันวันกลับค่ะอ่าสบายดีเด้อเดินทางม่วนๆเด้อจ้ะเด้อ ไม่ต้องลงรอบนี้ไม่ต้องลงรถเนอะเอา อีลาอีลามาเอาให้แม่นก่อนมันเฮียแล้ว มันเฮียแล้วจ้า ขึ้นไปจกเอาเลยเด้
เอา
ไปขึ้นไปจกเอาเลย โอ้ยโปรมันถุงมัน เดี๋ยวไปเอาอยู่คันนั้น มีของเธอใช่ไหม เอา
ถึงแล้วถึงแล้ว
สองสี่หกแปด โอเคเออเออเดี๋ยวไปเอาอยู่ที่ของพี่คนนั้น
Bây giờ làm việc của mình là mình là mình cũng thay giày thay đồ. Cái gì? Sụp gì?
จะได้เข้าห้องน้ำเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเข้าที่ด่านเวียดนามค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ
คุณไปลงไปเก็บรูปนาน
ไหวไหมคะ นานไหมคะ ไม่นานค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ไหมล่ะก็
ได้เนาะ
ไปห้องน้ำสิบห้านาทีไปไปไป
ฝั่งลาวสแตมป์จะนานนิดนึงนะ
ใช่
อ่ะฝั่งลาวสแตมป์จะจะไว
บอก
จะไวกว่าพี่
บอกบอกบอกเขาแบบจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมหรือจะไปเข้าด่านเวียดนามเวียดนามนี่จะลงอีกแป๊บเดียว
หนูจะลงตรงนี้คะ
อันรอเอารอเวียดนามเนาะสักสิบนาทีก็ถึงแล้ว
รอได้ใช่ไหมคะ ประมาณ สิบ นาที สิบสิบห้า นาทีของแต้มแป๊บเดียว ลาวง่ายสุด แต่เวียดนามจะนานหน่อยนะคะ เข้าสบายอยู่ เวียดนามสแตมป์นานมาก
เดี๋ยวนะครับลาวถ้าเป็นนาน
เดี๋ยวพอถึงที่ด่านเวียดนาม เดี๋ยวทุกคนลงไป ให้เขา เดินผ่านสแกนหน้านะคะ
แค่
แต่ส่วนพาสปอร์ตหนูจะไปสแตมป์เองนะคะ ส่วนฝั่งเวียดนามจะมีคนมา ให้แลกเงินเนาะถามว่าแลกได้ไหมแลกได้ แต่ว่าต้องระมัดระวังเงินปลอมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะปิดหน้าปิดตาเราก็จะไม่ได้เห็นว่าใครเป็นใครเนาะ
พี่เอาสายชาร์จมาด้วยแต่พี่จะต้องเอามาชาร์จหรอกพี่ แต่พี่
Điện giúp anh đó.
ที่อยู่อะ ที่อะไร ยี่ห้ออะไร
Điện giúp anh đó.
ไอ้อะไรนะไอ้ ไอโฟน โอ้ ไอโฟนชั้นสูงไม่มีผมใช้ชั้นต่ำอะไรนะ แล้วโอ้ ที่ไม่ใช้แบบรุ่นแบบนั้นหรอก พัดมือมันราคา
ไม่ได้ใช่ไหม
มันราคา
ทันมือใช่ไหม
ขัดมือกดยังไงกดกดแป๊บ ไม่รู้จักใช้ไอโฟน บอกว่าดูก็ถูก ดู พอลูกติดพอเลยได้ใส่ นี่แหละไม่มีลูก ลูกก็ต้องใส่พอได้หลายลูก
ค่ะ
พ่อไม่ได้หรอก มันมันก็ไม่กี่เออเขาก็ใช้ไม่นานเพราะเขาต้อง แบบปรึกษาอาจารย์หมอก่อนนะต้องโทรหาอาจารย์ เขาก็ใส่ถุงไม้ก็ไม่ดี